เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในตำนานของอากาศยานรบยุคใหม่ และในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่อีกครั้ง ด้วยการประกาศบรรจุ เอฟ สิบห้า เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้า และเสริมศักยภาพการปฏิบัติการรบทางอากาศให้ก้าวล้ำสู่ระดับภูมิภาคและระดับโลก เอฟ สิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการพัฒนาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีสมรรถนะที่เหนือชั้นทั้งในด้านความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด จนถูกขนานนามว่า นักฆ่าแห่งท้องฟ้า สำหรับรุ่นที่ประเทศไทยได้รับในปี สองพันยี่สิบหก คือ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ไอ ไอ รุ่นอัปเกรดล่าสุดที่ทันสมัยที่สุดในสายการผลิต เอฟ สิบห้า ทั้งหมด การจัดหา เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ของไทยครั้งนี้มีเป้าหมายหลักในการทดแทนฝูงบินเก่าบางส่วน เช่น เอฟ ห้า อี F และเสริมกำลังให้กับฝูงบิน เอฟ สิบหก ที่ยังคงประจำการอยู่โดย เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างในการปฏิบัติการด้านการควบคุมน่านฟ้า การป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล และการโจมตีเป้าหมายเชิงลึกในเขตข้าศึกได้อย่างแม่นยำ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ มีความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้มากถึง สิบสามจุดหก ตัน และสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี เอ็ม เก้า เอ็กซ์ รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบ เจ ดี เอ เอ็ม เจ เอ เอส เอส เอ็ม และ Stormbreaker โดยเฉพาะการใช้เรดาร์แอน เอ พี จี แปดสิบสอง เอ อี เอส เอ ซึ่งเป็นเรดาร์แบบสแกน phased array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำสงครามแบบเครือข่ายอย่างแท้จริง ในแง่ของระบบควบคุมการบิน เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการแบบเปิด หรือ Open Mission System โอ เอ็ม เอส ทำให้สามารถบูรณาการกับระบบรบอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบของอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี หรือการสื่อสารผ่านดาวเทียมขั้นสูง อีกทั้งยังสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบหลัก ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินของ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ยังมีการออกแบบที่ล้ำสมัยโดยใช้หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Full Color Large Area Display ที่รวมข้อมูลต่างๆ ไว้ในที่เดียวนักบินสามารถควบคุมระบบทั้งหมดด้วยปลายนิ้ว และมีระบบดิจิตอล Fly by Wire ช่วยให้เครื่องบินมีความมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแม้ในสภาวะการบินที่ซับซ้อน จากการรายงานของกองทัพอากาศไทยการฝึกอบรมนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นสำหรับ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ได้เริ่มต้นตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ โดยความร่วมมือกับบริษัทโบอิงและกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ซึ่งไทยจะได้รับเครื่องชุดแรกภายในกลางปี สองพันยี่สิบหก และจะทยอยเข้าประจำการจนครบภายในปี สองพันยี่สิบแปด สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเสริมภารกิจร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ เช่นระบบเรดาร์ระยะไกลสถานีควบคุมการบินภาคพื้นและเครือข่ายการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ อีกหนึ่งบทบาทสำคัญของ F สิบห้า E X ในกองทัพไทยคือการเป็น ผู้นำฝูงบิน หรือ Air Dominant Platform ที่สามารถนำอากาศยานอื่น ๆ เข้าสู่เขตปฏิบัติการรบโดยทำหน้าที่เป็นเครื่องบินนำภารกิจ Mission Lead และสามารถสื่อสารควบคุมฝูงบินผ่านระบบ Data Link ที่มีความปลอดภัยสูงเช่น Link สิบหก หรือระบบ Tactical Targeting Network Technology ที ที เอ็น ที หากมองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การที่ไทยมี F สิบห้า E X ประจำการถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อพันธมิตรในภูมิภาค ว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในความร่วมมือทางทหารกับสหรัฐอเมริกา และยังเป็นการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในด้านงบประมาณโครงการจัดหา F สิบห้า E X ของไทยถูกตั้งไว้อย่างรอบคอบโดยมีวงเงินรวมประมาณ หมื่นแปดพัน ล้านบาทสำหรับเครื่องบิน สี่ ลำแรกพร้อมระบบสนับสนุนภาคพื้นอะไหล่การฝึกอบรมและการบำรุงรักษาเบื้องต้นในระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง สามสิบ ปี และสมรรถนะที่สามารถอัปเกรดต่อเนื่องไปได้อีกหลายทศวรรษ แม้ว่า F สิบห้า E X จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบ F สามสิบห้า แต่ด้วยการออกแบบที่เน้นพลังงาน ความเร็วและความทนทานต่อการรบระยะไกลทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกปัจจุบัน และสามารถทำหน้าที่ร่วมกับเครื่องบินล่องหนอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นที่จับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการปรับเปลี่ยนโครงสร้างกองบินและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะปรับให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ มากขึ้นรวมถึงการเปิดทางให้ไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ โดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากผู้ผลิต สำหรับประชาชนไทยนี่คือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจอีกครั้ง ที่ประเทศไทยสามารถยกระดับศักยภาพด้านการป้องกันประเทศสู่ระดับสากล ด้วยการเลือกใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก และในอนาคตอันใกล้เราอาจจะได้เห็น F สิบห้า E X ของไทยทะยานเหนือท้องฟ้าอย่างสง่างาม ปกป้องน่านฟ้าแห่งราชอาณาจักรไทยอย่างมั่นคง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ F สิบห้า E X กับก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินรบที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังในสนามรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่น ศักยภาพและความมั่นคงของชาติไทยในเวทีโลก